สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะนะคะวันนี้อยู่กับเพจนะฮะในแฟนเพจของแอนนาและน้องนันนิสามณีนะคะซึ่งบอกได้เลยว่าเพจนี้นะคะเราจะมีแอดมินด้วยกันทั้งหมด ยี่สิบ คนนะคะแล้วก็เราจะมีทั้งหมดเขาบอกว่าอะไรอ่ะแอดมินทุกคนเนี่ยคือจะช่วยในเรื่องของการอัปเดตข่าวสารของตัวแม่องค์แม่ทั้งทุกละทุกพระองค์นะคะว่ามีองค์แม่ไหนบ้างนะที่ตอนนี้กำลังเป็นข่าวฮอตข่าวดังนะคะอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแชร์ก่อนฉันก็ลืมแชร์ใครจะมาดูล่ะลืมไปว่าเพจเป็นเพิ่งเปิด ใครจะมาดูเลยถ้าไม่แชร์เนี่ยแชร์สักครู่เดียวค่ะคุณแม่เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะลูกสาวทั้งหลายนะคะ เดี๋ยวจะโทรไปหาพี่เฮเลนนะคะ ในกรณีที่ว่าทำไมอั้มพัชราภานะคะไม่ยอมรับงานอีเวนต์ในเรื่องของการไปต่างประเทศนะคะทำไมไม่ไปเมืองนอกทำไมไม่ไปเมืองคานอะไรเงี้ยหลายคนสงสัยว่าเป็นเพราะอะไรนะคะบางคนก็ไปดราม่าหาว่าอั้มพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ซึ่งจริงแล้วอั้มพูดภาษาอังกฤษได้นะนี่ขอยืนยันด้วยตัวเองเพราะว่าเคยเห็นอยู่นะฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแชร์อ่ะแชร์ได้ละ โอเคแชร์ได้ละ สวัสดีค่ะนะคะลูกสาวใครอยู่ตอนนี้บ้างคะตอนนี้ก็ขอขอบคุณสโตบสโตบแม็กนะคะบอกได้เลยใช้ดีมาก ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เลยดอกซื้อเองนะคะพันกว่าบาทใช้ดีสุดๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวร้อยคนมาเยอะก่อน ใครมาแล้วรายงานตัวสวัสดีค่ะนะคะคุณโอรานสวัสดีค่ะนะคะคุณกรชนกสวัสดีค่ะนะ วันนี้เราจะ phone in พี่เฮเลนนะคะหลายๆคนคงรู้จักอยู่แล้วนะคะพี่เฮเลนปาวลานะคะ ในประเด็นที่ว่าทำไมอั้มพัชราภา ถึงไม่ไปเมืองนอกนะคะในเรื่องของการไปเมืองคานนะคะซึ่งล่าสุดประเด็นนี้ก็ได้ถูกถกเถียงไปเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่า บางคนอาจจะยังไม่ get ซึ่งนาเองก็ยังไม่ get ทุกข้อมูลทุกประเด็นนะคะวันนี้เราจะมาถาม phone in ถามพี่เฮเลนกันเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมระหว่างนี้นะคะระหว่างพี่เฮเลนกำลังเตรียมตัวอยู่เขาแต่งหน้าไปเรื่อยๆด้วยนะเพราะว่าคืนนี้นะแตงโมภัทรภัทรธิดานะคะ อะไรอ่ะโอ้เมื่อวานเน็ตหลุดตอนเล่าเรื่องผีแอบช็อกเหมือนกันนะเรื่องเนี้ย คือสิ่งหนึ่งที่ไม่อยากเล่าเพราะอะไรรู้ป่ะเมื่อวานเนี่ยที่ไม่อยากเล่าเรื่องผีเพราะว่า จะบอกว่า ส่วนหนึ่งเพื่อนที่เล่าเพื่อนเพื่อนที่ร่วมประสบเหตุการณ์คนหนึ่งอ่ะตายไปแล้วไงแล้วเราก็ไม่ได้อยากแบบนี่ไม่ใช่เก่งลายพรางนะเมื่อวานแต่งตัวอินเดียหลายคนสงสัยอีแอนนานี่ใช่เก่งลายพรางหรือเปล่านะคะไม่ใช่นะคะ อ่ะเดี๋ยวรอคุณผู้ชมสักครู่เดียวนะคะก็แต่งหน้าเมคอัพไปพลางๆก่อนวันนี้แต่งหน้าบางๆ เพราะแตงโมบอกว่าอย่าสวยมากนะคะสวยมากเดี๋ยวแตงโมไม่กินข้าวด้วยนะคะ เดี๋ยวนี้บอกได้เลยว่าใครที่อยากจะเมาส์มอยนะกับแตงโมภัทรธิดานะในเรื่องประเด็นที่ว่า ทำไมเลิกกับโตโน่เลิกกับโตโน่เพราะอะไรนะฮะทำไมถึงคิดฆ่าตัวตายแล้วก็ หลายประเด็นน่ะที่หลายคนอยากรู้นะฮะแต่ว่าประเด็นอะไรที่เขาเคยพูดในรายการเราก็ไม่พูดเนาะเราจะไม่ถามซ้ำซากนะคะ เราก็จะถามเป็นประเด็นที่มันใหม่ๆนะคะ อย่างเช่นตอนนี้คบใครอยู่นะ return ไหมนะคะไม่ค่อยเห็นอ้ำพูดอั้มพัชราภาพูดภาษาอังกฤษ ก็เคยเห็นนะเพราะว่า เคยออกงานอีเวนต์แล้วเขาพูดแต่ว่าด้วยความที่เขาเรียกว่าอะไรอะ accent นะฮะของพี่อ้ำเนี่ยอาจจะไม่ได้ excellent เวอร์มากอะไรอย่างเงี้ยนะฮะถึงขั้นที่แบบเป็นลูกครึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ ไม่ค่อยได้พูดเท่าไหร่นะฮะและอย่างหนึ่งงานในเมืองไทยน้อยงานที่จะเห็นพี่อ้ำพูดภาษาอังกฤษถามว่าพูดได้ไหมแกพูดได้นะนะฮะพูดได้ดีเลยล่ะ นะฮะ ฟังเสียงจากคนรอบข้างได้เลยนะฮะเดี๋ยวรอคนดูให้มาเยอะก่อนนะฮะ สี่ทุ่มใช่ไหมแม่สี่ทุ่มคุยกับอ่าสี่ทุ่มคุยกับอ่าพี่แตงโมนะฮะภัทรธิดาค่ะนะฮะส่วนตอนนี้นะที่เราจะมา on ตอนนี้คือเราจะถามประเด็นของพี่อั้มพัชราภากับพี่เฮเลนซึ่งหลายๆคนถามว่าพี่เฮเลนกับพี่อ้ำเกี่ยวอะไรกัน นางเป็นคู่บุญคู่บารมีกันนะพี่เฮเลนเนี่ยถามว่ามีวันนี้ได้เพราะใครก็เพราะอ้ำนะเพราะพี่อ้ำเนี่ยช่วยเหลือในเรื่องของงานต่างๆนะในเรื่องการพาเข้าวงการการทำนู่นทำนี่เนี่ยอั้มพัชราภาคือคนที่ช่วยเหลือพี่เฮเลนนะฮะแล้วบอกได้เลยว่าวันนี้ใครมีคำถามกับพี่เฮเลนนะฮะอยากถามสามารถ on สดและถามได้เลยนะคุณผู้ชมนะฮะ อยากถามอะไรบ้างถามมาว่ามาอยากฟังแม่เฮเลนแล้วรอแป๊บนึงสี่คนยังน้อยอยู่เลยแป๊บนึงนะร้อยคนเยอะก่อนเดี๋ยวองค์แม่มาแล้วคนไม่ฟังไง เข้าใจใช่ปะ แต่งหน้าพลางๆก่อนบอกว่าทุ่มหนึ่งไงนี่เพิ่งทุ่มหนึ่งนาทีก่อนเข้ารายการพิธีกรก็ต้องพูดอารัมภบทก่อนไง บ้าบ้าบอๆอะไรนู่นนี่นั่นหลายอย่างนะฮะ อย่าลืมนะใครเพิ่งเข้ามาใหม่เพจนี้เป็นเพจที่แอนนากับน้องนัทนิสามณีนะฮะร่วมกันทำเพราะว่า เรื่องบางเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องของเราสองคนเราจะโพสในคนคนเดียวมันก็ไม่มันก็ไม่โอเคไม่เก๋เพราะฉะนั้นเนี่ย หลายๆเรื่องที่เป็นเรื่องของตัวแม่นะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องอย่ามาพูดในเพจเราก็เลยทำเพจนี้ขึ้นมาเกิดขึ้นนะฮะถามว่าเพจนี้ ทำมาได้อะไรได้ความสุขทางใจค่ะนะฮะแล้วก็รู้สึกว่าใน Facebook บางทีเนี่ย มันมีอะไรหลายอย่างที่มันไม่ support นะฮะเราเลยมาทำกันตรงนี้นะแม่เอาประเด็นของดาวิกาด้วยสิแม่ ไม่เอานะคะเดี๋ยวเดี๋ยวโดนคือแอนนาเนี่ยกับพี่ก้าวเนี่ยก็คือก็โอเคมีความสัมพันธ์อันดีต่อกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ขอไม่ดึงขอไม่ดึงดาวิกามาเนาะ ไม่อยากมีปัญหาตรงนี้นะคะ รอฟังนะคะ โอเครอฟังแป๊บหนึ่ง แอนนาแต่งหน้าไปเพลินๆเนาะอ่ะข้อความส่งมาได้เลยอ่านอยู่ แม่เอาประเด็นรอฟังค่ะกดตองหนึ่ง อ่ะเริ่มเลยมะ พร้อมยัง พร้อมแล้วจะได้โทรหาคุณแม่เขา คุณแม่บอกคุยนานไม่ได้เพราะคุณแม่เขาติดงานภารกิจนะคะ เดี๋ยวรอนั้นนิสามณีด้วยนิสามณีจะได้แชร์เพจด้วยนะคะ ใครยังเข้ามาแล้วนะคะอย่าลืมที่จะกดแชร์กดไลค์นะคะเพจไหว้แม่สีลูกนะคะแล้วก็คลิปนี้เป็นคลิปที่บอกได้เลยว่าเป็นคลิปแรกนะคะของการทำในเพจนี้นะคะใครก็ตามที่ชอบในเรื่องราวของตัวแม่ อั้มพัชราภาปอยตีชดานิสามณีเกี่ยวมันไม่ใช่นะลูกสาวนะ เดี๋ยวดูนิสามณีกับนิสามณีแชร์ยังเดี๋ยวจะได้โทรหาตัวแม่ละ นิสามณียังไม่แชร์นะเดี๋ยวนิสามณีก่อน พร้อมหรือยังคุณผู้ชม เดี๋ยวโทรหานิสามณีก่อนให้แชร์เพจนะคะ สักครู่เดียวจะเสร็จละ ขอบคุณลันโคมนะคะ cushion ใช้ดีมาก แล้วขอขอบคุณสีจาก สีจากอะไรนะมิสทีนนะคะ คนเราเนี่ยบางทีน่ะ อะไรใช้ดีเนี่ยต่อให้ไม่แพงมันดีก็คือใช้ไปเถอะ นะ เดี๋ยวรอสักครู่เดียวนะคะ เพราะว่าอันนี้สามัน
ฮัลโหลพี่นา
อันนี้สาแชร์เลยลูก
อ่ะใช่เลยใช่เลยใช่เลยเออ
อ่ะ เดี๋ยวเราจะโทรหา โทรเลยไหมเมื่อวานพี่แต่งแขกใช้คอนแทคเลนส์ของอะไรคะไอ้แขกของกระเป๋าแม่ลูก โทรเลยเนาะพี่เฮเลน หาสิจ้าเมื่อวานพี่นาสวยมากอยากถ่ายรูปด้วยแต่ไม่กล้าทำไมล่ะ ต้องถ่ายสิคุณแม่เฮเลนสวัสดีค่ะ
อ่ะ โอเคไอ้นาขอเวลาอีกสามนาทีโทรมาใหม่ได้ไหมให้ทำรับแป๊บหนึ่ง
คุณแม่ตอแหลอยู่เหรอ
ไม่เออเออเออนั่นแหละสามนาทีโอเค
อ่ะอีกสามนาทีต่อไปนะคุณแม่นะ
เข้ามาเลยค่ะ ตรงไหน
แกะอันนี้ให้พี่แป๋วแกะอันนี้
ทำได้นะ
ถอดอันนี้ออก
สวัสดีพี่เอแคร์ สวัสดีนะนา
ได้ยินหรือยังแม่แม่ แม่เฮเลนบอกว่าอีกสามนาทีโทรมาใหม่นะคะรอแป๊บหนึ่งสักครู่เดียว
แต่ต้องแอบอุ้ยเอาไปก่อนได้ไหมอ่ะ พอไม่ถนัด เพราะมันต้อง
กราบเท้าคุณแม่แม่ขอแต่งเหมือนเมื่อวาน แม่บอกสามนาทีเห็นไหมพี่เฮเลนบอกว่าสามนาทีเดี๋ยวเจอกันนะคะเพราะฉะนั้นได้เมาแน่นอนถ้าอีกสามนาทีวันนี้แป้งแม็กหมด คุณภาพใกล้เคียงกันแต่ความหนานุ่มต่างกันบูเต้นะคะบูเต้ราคาเท่าไหร่
นานไหมอะ
บูเต้เนี่ยราคาสามเอ้ยห้าสิบบาทประมาณเนี้ย นะคะอ่ะเดี๋ยวรอพี่เฮเลนนะคะพร้อมเมื่อไหร่นะคะให้สัญญาณเมื่อไหร่เราจะรีบโทรหาคุณแม่เฮเลนเลยนะคะ
ทำเลยไหม
รีบใช่ไหม อ่ะพี่เฮเลนมาละอีกยี่สิบนาทีกินข้าวรอแป๊บนึง ฮัลโหลพี่เฮเลนค่ะ
แอนนาต่อค่ะลูก ถามว่าไงลูก
คุณแม่อ่ะเปิดประเด็นเลยนะคุณแม่นะ
เออ
สักครู่นะคุณแม่นะตอนนี้คนชมพันกว่าคนแล้วนะคะคุณแม่เดี๋ยวจะเข้ามาเรื่อย
เออเออ ค่ะ
ๆอ่ะเสียงพี่เฮเลนชัดเจนนะคุณผู้ชมค่ะอ่ะพี่เฮเลนค่ะประเด็นแรกเลย
ค่ะว่าไง พูดได้สิ
พูดได้อันนี้เนาะ
แต่อาจจะไม่ได้คล่องเหมือนคน
เมื่อกี้ยืนยันไปแล้วว่าพี่อั้มพัชราภาพูดภาษาอังกฤษได้แต่ไม่ได้คล่องแต่อยากให้พี่เฮเลนพูดอีกทีนึง
แต่ พูดได้แต่ว่าอาจจะไม่ได้คล่องเหมือนกับคนที่เขาเรียนอินเตอร์นึกออกมา
อ่าเข้าใจค่ะ
เออก็พูดได้เอาตัวรอดได้ก็ว่าอ้ำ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 เป็นดาราไทยนะ
อืมอืมคุณแม่คุณแม่มีคนบอกว่าให้พูดเรื่องของน้องดวก เราขอไม่พูดถึงแล้วกันเนาะ
ไม่พูดไม่พูดไม่พูด
เนาะคุณแม่เราจะพูดแต่เรื่องของเราเนาะ
ใช่
อ่ะคุณแม่ค่ะเริ่มเลยทำไมพี่อ้ำถึงไม่ไปเมืองคานเหมือนพี่ชมพู่คุณแม่แถลงเรื่องนี้หน่อย
โอ้ยเรื่องนี้ไม่ไม่คงไม่ต้องตอบก็ได้เพราะว่าชมพู่ก็เป็น brand ambassador ให้กับสินค้า L'Oreal แล้ว L'Oreal เนี่ยเป็นสปอนเซอร์หลัก ของเมืองคานฉะนั้นเนี่ยทุกปีเนี่ย L'Oreal เนี่ยเขาจะส่งพรีเซนเตอร์แต่ละประเทศเนี่ยไปร่วมเดินพรมแดง
ค่ะ
นะคะอันนี้เข้าใจตรงกันนะ
อ่ะเข้าใจตรงกันก็คือพี่ชมพู่เนี่ยไปเพราะไปทำงานถูกไหมคะไม่ได้ไปเที่ยว
คือ ถูกต้องค่ะใช่ค่ะเขาไม่ได้อยู่ดีเขาไปเขาไปเขาทำงาน
อ่ะ
เขาเป็น brand ambassador ให้กับ สินค้า
ประเด็นที่สองค่ะนะฮะมีหลายคนบอกว่าอยากเห็นพี่อ้ำไปเมืองคานเรื่องนี้มีโอกาสเป็นไปได้แค่ไหนคะ
L'Oreal ค่ะ คือถ้าเกิดอ้ำมีหนังที่จะต้องไปฉายที่เมืองคานก็เป็นไปได้
อืมค่ะ ถ้าเรามีผลงานที่เราไป
ถูกไหมฮะ มันเขาไปได้แต่ว่าอ้ำเขาไม่ได้ทำงานกับ L'Oreal ไง
คืออ้ำก็ไม่ได้ร่วมงานกับเราอยู่แล้วปกติใช่ไหมคะ
ใช่ก็เพราะว่าเพราะว่าคือคืออ้ำเขามีแบรนด์ของเขาประจำอยู่แล้วคือมิสทีนไง
อืมคือถ้ามิสทีนส่งไปที่เมืองคานเมื่อไหร่ก็ได้ไปแน่นอนถูกไหมคะ
มันก็ขึ้นอยู่ที่ว่าอ้ำจะไปไหมอีกรอบอีกทีหนึ่งเหมือนกันคือคือคือ
อืมเข้าใจละ
การไปเนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่ว่าไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่า เออคิดว่าอยากให้ไปแต่ถามว่าตัวเจ้าตัวเขาอยากไปไหมเนี่ย มันก็ต้องอยู่ที่บุคคลเราอย่าไปตื่นเต้นกับอะไรเลยเพราะว่าอย่างชมพู่เขาไปเขาไปทำงานเขาไปในฐานะไม่ใช่ว่าชมพู่เขาไปเองที่ไหนนะเขาไปทำงาน
อืมค่ะ คืออยากจะบอกว่าที่พี่อั้มพัชราภาไม่ไปเนี่ยเพราะว่าส่วนหนึ่งคือไม่มีเหตุผลที่ต้องไปถูกไหมคุณแม่
เขาก็ไม่ได้ทำงานที่มันเกี่ยวข้องกับที่ต้องไปเมืองคานไงแอนนา
ค่ะ อ่ะคุณแม่ค่ะอีกประเด็นหนึ่งค่ะ ฮัลโหลคุณแม่ได้ยินไหมคะ
เออฟังอยู่ฟังอยู่
อ่ะประเด็นต่อมาคืออยากถามว่ามีงานที่ติดต่อเกี่ยวกับไปเมืองคานของพี่อั้มพัชราภาไหม
มันไม่มีมันไม่ได้ไม่มีอยู่แล้ว
เพราะมันเป็นคนละส่วนใช่ไหมคุณแม่
เออก็อย่างที่บอกไงถ้าอ้ำไปเล่นหนังแล้วหนังอ้ำไปฉายที่เมืองคานอ้ำก็ต้องไปเปิดตัว
ค่ะ
ตรงนั้น คือเมืองคานมันสำหรับคนที่ทำเกี่ยวกับมันเป็นงานหนัง
ค่ะ
เข้าใจปะ เออแล้วหนังที่ต้องไปประกวด
ค่ะ
แล้วหนังที่ได้รางวัลที่เมืองคานอย่างที่คนไทยเคยได้มันก็เป็นมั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 นไม่ใช่หนังที่หนังตลาดมันเป็นหนังอาร์ต
มันเป็นหนังอาร์ตใช่เพราะพี่อ้ำไม่ได้เล่นหนังอาร์ตอยู่แล้ว
คือเมือง คือส่วนใหญ่หนังที่ได้เมืองคานจะเป็นหนังอาร์ตเข้าใจปะ
ค่ะ
อืม
อ่ะพี่เฮเลนถามหน่อยแล้วปัจจุบันเนี่ยพี่อ้ำนอกจากผลงานเรื่องเพลิงพระนางมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
เขายังไม่มีเพราะอ้ำรับละครทีละเรื่องค่ะ
อ๋อรับละครทีละเรื่องใช่ไหมคะ
ค่ะ
คุณแม่แล้วตอนนี้พี่อ้ำเป็นยังไงมั่งสุขภาพและความรัก
แต่ทุกอย่างก็โอเค happy ราบรื่น
แต่ล่าสุดมันมีประเด็นออกมาประมาณว่าพี่อั้มพัชราภาเนี่ยล่าหลังๆเนี่ยไม่ค่อยออกงานกับพี่แอมจริงไหม
อะไรนะ
หลังๆเนี่ยเขาบอกพี่อ้ำไม่ค่อยออกงานกับพี่แอมเท่าไหร่จริงไหมคุณแม่
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะครับเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ค่อยได้ไปไหนอ่ะ กับอ้ำอ่ะ
ไม่ค่อยได้ไปไหนด้วยใช่ไหมฮะแต่ว่าก็ยังสนิทกันเหมือนเดิมมีความรักกันเหมือนเดิมเนาะ
ใช่ ใช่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 
อ่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงรอคำถามจากผู้คนทางบ้านนะคุณแม่ตอนนี้คนดูเกือบสองพันคนเลยนะฮะ
คุณก้อยไปแล้วคุณคุณแม่จะรีบแล้วจะมีธุระแล้วเนี่ยตอนนี้ขอตัวก่อนได้ไหม
อ่ะโอเคค่ะคุณแม่ขอบคุณค่ะเดี๋ยวไว้คุยกันใหม่เนาะคืนนี้นัดกับแตงโมไว้ด้วยอ่ะโอเคเป็นที่เก็ตกันแล้วนะคุณผู้ชมค่ะว่า
นะนะแอนนานะ
ถามว่าทำไมพี่อ้ำไม่ไปเมืองคานนะคะหลายคนบอกว่าอ้ำพูดภาษาอังกฤษไม่ได้อ้ำพูดได้นะคะคือ get แล้วตอนนี้ว่าอ้ำพูดภาษาอังกฤษได้แน่นอนเพราะว่า คือนอกจากแอนนาแล้วก็นักข่าวหลายๆคนเนี่ยในวงการจะรู้อยู่แล้วว่าเราเคยเห็นอ้ำพูดภาษาอังกฤษแต่ว่าใน บางคนหรือว่า เอฟ ซี ที่ไม่ได้เป็น เอฟ ซี จริงๆอะไรเงี้ยจะไม่ทราบเพราะว่าไม่เคยติดตามผลงานอย่างแท้จริงก็จะไม่รู้ว่าพี่อ้ำเนี่ยมีในในการสนทนาภาษาอังกฤษก็มีอยู่บ่อยๆนะฮะแต่ว่าใครจะมาพูดภาษาอังกฤษออกสื่อล่ะสื่อไทยเนาะนักข่าวก็ถามภาษาไทยนักข่าวไม่ได้ถามเป็นภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็ในกรณีเรื่องของพี่ชมพู่อารยานะคะไว้พี่หวานเจี๊ยบว่างเมื่อไหร่นะแอนนาจะรีบโฟนอินโทรถามอย่างแน่นอนนะแต่วันนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดหัวใจแล้วก็กดไลค์แฟนเพจของเราด้วยนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าแอนนานะคะจะสัมภาษณ์ตัวแม่ไม่ว่าจะเป็นชมพู่อารยานะคะถามว่าเป็นพี่ชมพู่เนี่ยทำไมถึงสัมภาษณ์ได้ ก็ถ้าพี่หวานเจี๊ยบนะคะว่างเมื่อไหร่พี่ชมพี่หวานเจี๊ยบคือใครพี่หวานเจี๊ยบคือผู้จัดการของพี่ชมนะพี่ชมพู่อารยาซึ่งแอนโนแอนนาเนี่ยไม่ใช่แอนโน
No
แอนนาเนี่ยกับ
ไอโนครัว
กับพี่ชมเนี่ยคือรู้จักกันสมัยก่อนตั้งแต่สมัยพี่ชมอยู่ช่องเจ็ดกับแตงโมนะครับแอนนาเป็นเพื่อนแตงโมซึ่งคืนนี้นะฮะเราจะเจอกับแตงโมภัทรธิดาค่ะใครก็ตามอยากมีคำถามนะในการถามแตงโมภัทรธิดารอคำถามได้เลยค่ะเพราะว่าสี่ทุ่มเจอกันอย่างแน่นอนค่ะนะแล้วอย่าลืมกดไลค์นะคะไหว้แม่สิลูกแล้วองค์แม่จะมาในทุกๆวันค่ะนะฮะวันนี้ก็ลาไปแล้วนะคุณผู้ชมค่ะอย่าลืมกดไลค์เพจด้วยละกันค่ะสี่ทุ่มเจอกันกับแตงโมภัทรธิดาค่ะ